ครับสวัสดีครับ วันนี้เกษตรฟาร์มสุขวันหยุดนะครับ ได้มีโอกาสมาดูต้นทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับ ปลูกไว้สำหรับ มา เรียนรู้การปลูกทุเรียนแล้วก็ ถ้าได้ผลผลิตก็จะใช้รับประทานในภายในบ้านนะครับ ไม่ได้ปลูกเป็นไร่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เรียนรู้การให้อาหารและก็การดูแลต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนนี้นะครับต้นนี้ปลูกมาได้ประมาณหนึ่งปีสามเดือนครับ หนึ่งปีสามเดือนจากที่เอาต้นละ ร้อยสองร้อยห้าสิบครับสูงประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ มาปลูกลงดินนะครับก็เรียนรู้ไปด้วยนะครับ คือทีแรกก็ ปรุงดินนะครับ ตรงนี้ปรุงดิน ใส่ปุ๋ยคอกอยู่นะครับแต่ว่าใส่ปริมาณที่น้อยๆนะครับใส่ขี้วัวนะครับ ปริมาณน้อยๆนะครับเพื่อ ให้เขาไปผสมในดิน มีความโปร่งในดินแล้วก็ มีธาตุอาหารบ้างสำหรับย่อยสลายแล้วก็เป็นธาตุอาหารสำหรับทุเรียนต่อไปนะครับ ก็ปลูกไปช่วงแรกๆนะครับ อ่าก็เจริญงอกงามดีนะครับแต่ว่านะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับคือกิ่งหักนะครับ กิ่งหักอาจจะมีนก น่าจะเป็นนกมาเนี่ยสังเกตดูครับ กิ่งตัวนี้นะครับ ฉีกออกนะครับ ตรงนี้ ตอนแรกก็จะเป็น น่าจะเป็นนกมาเกาะปลายกิ่งนะครับนกชอบมาเกาะปลายกิ่งทุเรียนนะครับ ดังนั้น วิธีการแก้ก็คือต้องหาไม้หลักในขณะที่ ในขณะที่ทุเรียนยังต้นเล็กนะครับต้องเอาไม้มาหลักไม้หลักมาปักอย่างนี้นะครับ มาปักข้างๆ เพื่อให้นก เวลาเขานก เขามาชอบเกาะปลายทุเรียนเขาจะได้มาเกาะหลักที่หลักไม้แทนนะครับ อันนี้ก็เสียหายอยู่นะครับเพราะว่ากำลังเจริญงอกงามดีแล้วนกมาจับ แล้วทีนี้ก็กิ่งฉีกลงมาหักลงมาเลยนะครับ ทีนี้ พอกิ่งฉีกลงมาหักลงมาอย่างนี้ก็มีคนมาดึงนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแต่ว่าคนที่อยู่บ้านดูแลบ้านเขาก็ มาดึงดึงแล้วทำให้ฉีกลงมาอีกนะครับ ฉีกลงมานะครับก็เลยได้ซ่อมแซมได้ดูแล จนให้เจริญเติบโตนะครับประมาณนี้นะครับก็มีการแก้ไข ทุเรียนต้นนี้นะครับ พยายามที่จะไม่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่เร่งปุ๋ย คือ ดูแลตามสภาพตามดูอาการ แล้วก็ให้น้ำ เพียงพอนะครับ ก็มีขาดน้ำบ้างนะครับ ช่วงที่ไม่ได้อยู่บ้าน มีขาดน้ำอยู่ ก็ตามสภาพนะครับล้มลุกคลุกคลานอยู่พอสมควร ก็มีช่วงที่ขาดน้ำก็ประมาณ สี่ห้า วันอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ได้มารดมันก็ เจริญเติบโตได้เท่านี้นะครับ นี่ที่กิ่งที่ ออกมาใหม่ ครับ กิ่งที่ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนใบอย่างนี้ตลอด แสดงว่ารากเขาทำมาหากินได้นะครับ อยู่ที่ดินตรงนี้นะครับ จะมีปลวกมีปลวกเยอะนะครับ ก็ใส่สารกันปลวกไปบ้างนะครับ แต่ว่า ต้องดูสังเกตดูอาการต้นทุเรียนไปด้วย ถ้าเผื่อ เกิดอาการใบ จะไม่เจริญนะครับ แล้วก็เป็นใบเฉาๆใบ คือดูที่ใบมันไม่เขียวไม่อะไรก็ ให้ สังเกตนะครับ ให้ดูว่า ระบบรากเขาดีไหมนะครับ อาจจะมีปลวกมากินรากหรือไม่ก็ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปใส่ขี้วัวเยอะให้โดนรากมัน ก็ทำให้ เค็มแล้วก็ ทุเรียน น็อกไปได้นะครับ ก็สังเกตดูอันนี้ก็คือใบยังปกติครับตอนนี้ แต่ว่าในช่วงที่ใบเหลืองๆใบนะ นะครับ ก็จะ มาดูแลใส่ ใส่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนี่นะครับ ใส่บางๆนะครับ ตรงนี้จะใส่เนี่ยรอบบริเวณบริเวณโคนนี่นะครับ จะไม่ได้ขุดลึกนะครับ ไม่ได้ขุดลึกแล้วก็ ตรงถุงเพาะ รากทุเรียนที่อยู่ในถุงเพาะเพาะนะครับ ก็จะ วางในระดับเดียวกันกับ กับกับ ผิวดินนะครับ ผิวดินแล้วก็ทำผิวดินตรงบริเวณโคน บริเวณโคนนี่นะครับ ให้เขา อยู่สูงกว่ารอบๆข้างอยู่นิดนึงนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเวลาน้ำมาจะไม่ขัง เวลาฝนตกชุกนะครับ หรือเวลาให้น้ำน้ำเขาจะกระจายไปทั่วแล้วก็ไหลออกจาก ต้นทุเรียนนะครับ ไปอยู่ตรงปลายปลายรากนะครับ อย่างนี้ก็พอดีเหมาะนะครับ ไม่ต้องทำเป็นโคนสูงมากนะครับ ไม่ต้องทำโคนสูงมากนะครับ ระบบให้น้ำก็จะทำอย่างนี้นะครับ กับใส่ปกติมีสปริงสปริงเกอร์ตรงนี้นะครับพอพอดี สปริงเกอร์เล็กแล้วก็เรามีจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ พอดีตัดหญ้าแล้วมันใบหญ้าไอ้ใบ เครื่องตัดหญ้ามันตัดไปนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ ใส่ สปริงเกอร์ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้น้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นน้ำเพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ฝนที่ตกมาก็เพียงพอ สำหรับทุเรียนได้ใช้นะครับ นะครับ อันนี้คือต้นที่ ดูแลแล้วมีปัญหาอยู่นะครับ ก็พยายามแก้ไขนะครับ สังเกตทางใบเป็นถ้าเขาได้น้ำได้อาหารไม่เพียงพอเขาก็จะแสดงออกทางใบ ใบเหลืองแล้วก็ใบเล็กนะครับ ไม่เต็มที่ ก็เริ่มให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่รอบๆนี้นะครับ ห่างจากโคนต้นนะครับ เป็นวงนะครับ เป็นวงไปนะครับ เป็นวงไปอย่างเงี้ย เท่าตามทรงพุ่มนะครับ อย่างนี้ก็ประมาณสักรัศมีก็ประมาณสัก ห่างจากต้นก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนนะครับ วางปุ๋ยกระจายไปตามนี้นะครับ อย่าเอาไปเข้าไปข้างในนะครับ เวลาให้ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยเคมีอย่าไปไว้ข้างในข้างในนะครับ จะให้ต่ำกว่าบริเวณ ที่ ระยะห่างตามทรงพุ่มนี้นะครับ เพราะว่า ข้างในนี้จะมีรากของทุเรียนนะครับ ที่ขึ้นมาแลกเปลี่ยนอากาศ แล้วก็ถ้าเขาโดนปุ๋ยนะครับ มันก็ อาจจะ ปุ๋ยสัมผัสกับรากโดยตรง มันก็จะทำให้ เค็มปุ๋ยแล้วก็ มีอาการ น็อกนะครับ มีอาการน็อกไปได้ทำให้ทุเรียนตายได้นะครับ ทั้งใส่ปุ๋ยบางๆรอบๆ คือ ต้องเน้นที่ปลายใบเอ้ยปลายรากนะครับ ปลายรากที่เขาออกหากินนะครับหากินได้นะครับ ธรรมชาติของ ต้นไม้ต้นทุเรียนก็ต้อง มีรากออกไปหากินนะครับเขาก็รากเขาก็จะไปถึงบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่ รอบๆทรงพุ่มนะครับ อันนี้ทรงพุ่มเขา อาจจะเล็กไปหน่อยเพราะว่าไม่สมดุลกับลำต้นนะครับ เพราะว่ามันเกิดการหักมาแล้ว แล้วก็เผื่อไป เกินจากทรงพุ่มไปสัก แปด ก็ระยะนี้ก็ประมาณสัก ห่างจากกะว่าทรงพุ่มที่ตามปกติเขาที่เขา ที่เขาจะเจริญเติบโตตามปกติเขาแล้วนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ให้น้ำตามระยะ ไม่ให้ต้องไปให้น้ำมากนะครับ ครับ ครับอันนี้ก็คือทุเรียนที่ ให้ดูนะครับ อ่าตามนี้นะครับครับ ทุเรียน ครับต้นต้นนี้ก็ได้ดู อันนี้ก็คือการแก้ไขนะครับ การแก้ไขตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือทีแรกต้นงามดีนะครับ แต่ว่าโดนปุ๋ยไปเยอะนะครับ ดูแลแล้วก็ขาดน้ำไปนะครับทำให้ดู ใบมันใบมันยอดมัน ยอดมัน ยอดมันแห้งนะครับ ก็เลยแต่ได้ตัดนะครับ แล้วก็มีแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้ก็มีการแก้ไขนะครับ ครับที่พามาดู นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ครับต้นนี้ครับ ดูสังเกตดูครับ ต้นนี้ปลูกไปเมื่อประมาณ สี่เดือนครับสี่เดือน ก็ต้นก็ตอนแรกๆเข้ามาก็สูงประมาณนี้นะครับเป็นทุเรียนพันธุ์มูซันคิงนะครับ เอาต้น ราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ต้นสูงประมาณนี้นะครับ สูงประมาณนี้ครับประมาณนี้ ครับนี่ก็คือต้น ทุเรียนที่ให้ดูนะครับ ก็การให้น้ำการ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดินน้ำมาระบบท่อตอนนี้หน้าหนาวเออหน้าหน้าฝนยังไม่ เน้นให้น้ำครับ ครับครับ ครับแล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่งครับมูซันคิงเหมือนกันครับ ที่ตรงนี้นะครับมีต้นไม้เยอะนะครับ มีต้นไม้เยอะ ก็ปลูกไว้ก่อนนะครับในช่วงแรกๆเดี๋ยวก็จะตัด กิ่งไม้ให้เขาได้ได้แดดนะครับตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับ นี้ กินไว้ตาม เอาไว้ กินในบ้านนะครับในครัวเรือนนะครับ ครับอันนี้ต้นนี้มีการแก้ไขเพราะว่าให้ปุ๋ยเยอะไปนะครับกำลังให้การแก้ไขแล้วก็สังเกตดู เขาน่าจะมีปลวกกินรากนะครับก็เลย อ่า อยู่ในช่วงที่ต้องแก้ไขครับต้นนี้ครับ เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะครับเนี่ยสังเกตใบเขาเหลืองนะครับใบเหลืองแล้วก็ น่าจะได้เค็มปุ๋ยหรือไม่ก็ได้น้ำไม่เพียงพอนะครับ หรือว่ามีปลวกกินรากเขานะครับหรือสังเกตระดับ ระดับการปลูกนะครับเขาจะ อยู่ระดับเดียวกับ กับดินนะครับทำให้อาจจะมีน้ำขังในช่วงที่ฝนตกหนักก็ได้นะครับ ทำให้การเจริญเติบโตช้านะครับแล้วก็มีปัญหานะครับก็ได้แก้ไข เดี๋ยวแก้ไขต่อไปแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับนี่ก็คือการปลูกทุเรียนไว้ในบ้านนะครับเพื่อรับประทานปลูกไม่มากครับประมาณสัก ห้าหกต้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับคราวหน้าจะมาอัปเดต การเจริญเติบโตของทุเรียนให้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ